เบอร์หนึ่ง
ผมเลือกเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง สวัสดีครับพวกผมเบอร์หนึ่ง นโยบายของพวกผมจะเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจบ้านเมืองให้ดียิ่งขึ้น น้ำไหลไฟสว่างเราจะทำถนนให้ดีกว่าเดิม เราจะยกระดับค่าแรงบ้านเมืองของเราให้ดียิ่งขึ้น เราจะสร้างแลนด์มาร์คที่เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของบ้านเมืองของเรา โปรดไว้ใจเชื่อใจ ศรัทธาเราให้สัญญาอย่างซื่อตรงจริงๆ
สวัสดีครับพวกเราเบอร์สอง พรรคหลัง นโยบายคือสร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ไม่ปองดองกับใครใจไม่ถึงพึ่งยากหาตัวลำบากแต่อยากเป็น ฝากเลือกเบอร์สองด้วยนะครับ
ฝากเลือกเบอร์สองด้วยนะครับนี่ฝากเลือกเบอร์สองด้วยนะครับผม ฝากเลือกเบอร์สองด้วยนะครับอย่าลืมเบอร์สองครับผม อย่าลืมเบอร์สองนะครับ เบอร์สองครับ
ครับฝากด้วยนะครับถ้า
ขอบคุณครับ
ถ้าถ้าถ้าพวกเราได้ เดี๋ยวมีมาให้เพิ่มแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไอ้สูมันมือเลือกตั้งแล้วเด้เขาสิเอาเบอร์สองอีหลีบ่ เออกูว่าเอาเบอร์สองนี่ล่ะเออ
เบอร์สองละเรียนมันได้เงินหลายกว่าหมู่
เบอร์สองล่ะ เออเบอร์สองกับเบอร์สองเนาะ เออ
คิวต่อไปมาเลยครับ สวัสดีครับเนี่ยบัตรเลือกตั้งเชิญด้านในเลยครับ สวัสดีครับ คิวต่อไปเชิญรับบัตรเลือกตั้งได้เลยครับสวัสดีครับเชิญด้านในเลยครับ ตอนนี้หมดเวลาการเลือกตั้งแล้ว ทางคณะกรรมการขอปิดหีบครับ
ปะสูไปเบิ่งเพิ่นนับคะแนนเลือกตั้ง
ปะปะไปไป
บัตรดี เบอร์สอง บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สอง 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 จบการเลือกตั้ง สิ้นสุดการนับคะแนนต่อไปจะเป็นการสรุปผล รอชมกันครับ ครับก็ต่อไปจะเป็นการนับคะแนนนะครับวันนี้เราเลือกตั้งกันเสร็จ
There's no words to say it,
แล้วรอดูผลคะแนนกันนะครับ
but I'll find them over time. There's no way to show it, but I'm gonna try for the rest of my life. 'Cause you are the best part of me, the side I hope everyone sees. The air that I breathe, my missing piece, wasn't complete before you.
ผลสรุปออก มาแล้ว ผู้ที่ได้เป็นนายกประจำปี
'Cause
สองห้าหกแปด ได้แก่ เบอร์สอง ครับก็ขอเชิญเบอร์สองออกมากล่าวคำขอบคุณเล็กน้อยครับผมเชิญครับ
there's no words to say it, but I'll find them over time.
ขอบคุณที่เมตตาเลือกเบอร์สองพวกผม
There's no way to show it.
จะทำตามนโยบายให้เต็มที่ ขอบคุณครับ
ตบมือ
I'm gonna try for the rest of my life. 'Cause you are the best part of me, the side I hope everyone sees. The air that I breathe, my missing piece, wasn't complete before.